บายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องน้องสาวหล่า น้องสาวหล่าเข้าครัวพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาแล้วก็สิปิ้งเห็ดละโงกเนาะเห็ดละโงกเคยลาไปได้มาฝากไปเบิ่งเลยเด้อพี่น้องช่องเคยลาเนาะเห็ดละโงกปูหมู่แรกของปี
ออกของนอก
แล้วก็ยามแล้งอีกบ่คิดว่ามันสิออกยามแล้ง ปลาปลาแม่น้ำโขงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่าวต้นเพิ่นขึ้นเอาขึ้นมาให้ แม่เพิ่นเนาะ แต่ว่าเราก็ได้กินเพราะว่าอยู่นำกัน ปลาแม่น้ำโขงเพิ่นไปไล่อวนเอา สิเฮ็ดแนวใดคือเฮ็ดน่ะ
ปีปุ่น
ปิ้งป่นพี่น้องนี่งามขนาดเลยเบิ่งแหน่พี่น้อง ยามนี่
ออกไปถอกให้อันน้องกินแน่
ก็ออกเสยงามงาม
มันอิ่มแล้ว
นี่ เห็ดละโงกไว้สวยอยู่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ สิปิ้งป่นเพิ่นว่าเนาะ
น้องเรียนสั่งเหรอ
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป่าลุง
โอ
อ๋อ
สวัสดีป่าลุง
้ สุด
ไปเอาไปถอกไปนี่ลูก
งามอีหลี
ไปถอกเบิดนะ ถอกใจแต่นะ เกลือหมา
ป้ายังบ่ขึ้นมาซ้ำพี่น้องเอ้ย ว่ามันเลยปวด ปวดใจปวดตับปวดหัว
ออก
งัวเสียอีกแล้ว ยอม
อ่อนออกลูก ไปกินอยู่ร้อย
บ่มาตัวหนึ่งอีกคือเก่าเนาะ
ไปนำผู้สาว
ใครแล้วไปนำผู้สาวถึงว่าสิว่าฮู้ว่าคิดคิดว่าไปนำผู้สาวแต่เจ้าของก็ย้านเด้ เพราะว่ามันมีโจรเด้เพิ่นก็เลยยังบ่ทันขึ้นมาอยู่ตอนนี้ปกติสิขึ้นมาแล้ว เราก็ไปหารอบหนึ่งก็บ่เห็น ป้าไปหาสองรอบก็ยังบ่เห็น
หาหยัง
ตอนนี้สงสัยสิไปบ่ได้แล้วกลางคืน งัวป้าดำเอ้ยเสีย เสียอยู่ตลอด
หอนเลยเหรอ เปิดพัดลมเนี่ยนะเฮ้ย
โอ้ย คิดว่ามันสิมานำงัวเรา เราก็ไปไล่เอางัวเรา เพิ่นก็นั่งท่ามาบ่เห็น เพิ่นข้ามไปหาอีกก็บ่เห็น สงสัยนั่งกลุ้มใจอยู่เถียงจักว่าบ่ขึ้นมากินข้าวก็บ่จักแหละ
นั่งให้กอดกกเสา
จักแหล้วกกเป้าก็หลายเดะ แถวเถียงก็มี กกเป้า
แค่เข้ามาหางูหาอะไรก็ได้
ไผเด้เนาะ
โอ้ยจุดมา
มาสองสามคนบ่
มาสามคน
มาหาป้ามาหางัวนำป้าบ่หรือว่า
น้อย
หรือว่าเขามาหางัวเขาเอง
น้อยมา
เพราะว่างัวไผก็
นี่เล็กน้อยคนหนึ่งเล็กน้อยคนหนึ่งหนัง
อยากอยู่เขา
เสียเสียหลายพี่น้องเอ้ย
ฮะ
อยากกินจาม
ถึงสิจับโจรได้แล้วแต่บ่รู้ว่าหมดหรือยังเนาะ
จามนม
เอาไปถอกดีๆนี่ก่อน
อยากกินจามนม
ป้าสิสุกไป ปิ้งสองปิ้งแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่เห็นขึ้นมาอยู่ ย้านบ่ขึ้นมาอยู่เด้อมื้อนี้ ค่ำตื้อๆแหละ
เปิดประดำเลย
ออกมาเอิ้นอยู่นอก แต่เก่าขึ้นมาแล้วป่านนี้ กินข้าวลงไปอีกเลย อันนี้มิดจิหรี่เลยอย่าว่าไปหางัวผู้เดียวกลางคืน คือสิเก่งแท้ เก่งอีหลีเนาะป้านี่ คือบ่เอาหมากพริกมาจี้
เอาเฮ็ดหยัง
เอาหมากพริกขั่วบ่มีเจ้าสิป่นใส่หยังซะ คันบ่จี้หมากพริก
เอาบ่ป่น ปิ้งกินโลด
อ้าวแล้วสิกินกับหยังแจ่วก็บ่มี
กินสิหลอกเนี่ย
แจ่วบ่มีก็กินแล้วบ่
เบิ่งซิมมันก่อน
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง แซ่บบ่ โอ้ยมันเอาให้ผัวมีแต่ก้างขยะอยู่นี่นะ ตกใจทั้งบ้านนี่ก็เด้อ คาคอมันสักกะแด่เดียว นี่คุณหวังอะไรกับผมหรือเปล่า
ฮ้อน
ต้านเพิ่นว่าป้าคิดฮอดเพิ่น
มันก็ห่อนคือกัน
ป้าฮ้อน
น่าสิเฮ็ดสองเตาเฮ้ย นานสุกอีหลีเห็นอยู่ป่ะ
หืม
โอ้ย
ฮอดใจ
ไปเรียกหาน้ำมันน้ำคือน้องคนนี้
ร้อยหมักพริกมาในร้อย
บอกเองเลย น่ะเจ้าบริเปิด
เอาอีหยังซะนี่นะ น่ะ
เสือเจ้านะไต่อยู่งม
ไปไปหมักพริกมา
ร้อยในเสือเจ้านั้น
ร้อยไปหมักพริกมา
เสือบ่สิน
นี่ไต่งมๆนี่
เร็ว โอ้ ขี้ขลาดนะนี่พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนใส่
แกะเยอะ
จาก
โอ้อันนี้เนาะป้าเนาะ
อืม
งัวหายเลย
ไปน้ำหมูอยู่คู่มือคู่มือ
คน สลาดเด้อเฮ้ยงัวหายที่ได้ขายที่นั่น
สบายดีพี่น้อง
เอาแล้วพี่เถอะ
เข้ามากิน
เฮ้ยหล่าก็
มา
น้อย
งัวป้าเสียเธอได้ไข่เธอน่ะ
กินได้ไหม
เออ ยอมโลดเดี๋ยวนี้
โอ้ย
พี่เอิญ
ให้ใคร
ไก่อีเล็กมึงดูกินหน่อยบอกว่าไปซื้อยามา
โพดเนาะโอ
กินไหม้
ยพี่น้องเอ้ย
อยู่เฮือนกับไข่แซวแซวอยู่บ่จัก
เนี่ยนี่นี่มันชื่อมา
ลายบ่จักอิหยัง ไม่ยาเนี่ย
จักมัน
บ่อนข้อยเป็นหวัดหลายมื้อแล้วข้อยไข้ฮะสิเซาก็บ่เซานะแต่กินยาพี่ๆเขามื้อนี้เข้าไปว่ารู้สึกดีขึ้นนะมันเป็นไข้หวัดอันเด้มันเป็นหวัดอันเด้ ดีขึ้นนะ
กึ่งอ่ะพี่พี่จบมา
ทิพพี่เนี่ย
กินหมดทุกอย่าง
พี่พี่ลุงเขาก็
เนาะทิพพี่ดีคอเจนเป็นเกี่ยวกับประเภทหวัดนั่นเด้ แต่ว่าดีขึ้นดีขึ้นอยู่
จะได้มาประหยัดเขางัวเขามา
แต่ละคน
เอาเจดำมันเป็นหายแล้วเจดำเมื่อ
เฮียอยู่ตลอดนะงัว
เผางัวจะได้งัวหาย
เสียอยู่ตลอดงัว
บอก
ว้าว
กินไหมเนี่ย
เมื่อไรแกงให้ละโงกนะ เอ้า
บอกลุงได้ไหม
เขาเอามาให้ลายเยอะ
ฮอดลุยโลเฮ้ย เนาะฮอดบ่จัก
บอกว่าเนาะหักมันก็หลายเติบจับไปเขากับ
หลายเติบ
กระปุกบักใหญ่ได้พะล่ะ
อืมเธอกินเกลือหน่อย
อืม
เขาก็ซื้อสองแสนพอเห็น
อ๋อ
เขาขายอันทงบ่อโลนะมาติดเบิ่ง
เออเลย จอกเซียนน่ะ
อันธงอันเขาใส่ธงโฮนะคิดว่าธงละโลมบ่ได้ฮอดโลมามาติดเบิ่งในเฮือนมีจริงเนี่ยเจ็ดขีด ธงละเจ็ดขีดหรือว่าอันเขาซื้อมาอันธงละโลแล้ว
โลเท่าไรสัตว์เขาขายนะ
เขาเขาแบ่งออก
เออแบ่งออกว่าจ้าเขาซื้อเนาะ
เขาซื้อมาขายต่อ
เขาว่าอยากเขาซื้อเต็มโลมาแล้วเขาอันแบ่งออก
อืมแม่น
คือกับปลานี่แหละมันบ่ได้ฮอดเลย
อืม ซึ่งว่าเขาซื้ออ่ะอาจจะโลละแสนหรือแสนเออบ่ฮอดแสนหรือว่าโลละเก้าสิบนี่เนาะ
อืม
มาแล้วเขาแบ่งออกแล้วมาขายต่ออีกแสน
เราจะซื้อนะโลละแสน
เออ
อ๋อ บ่
สองแสนในสองถุงนะ
บ่กินดอกข่อย
มันแข็งโลละพัน
ฮะ
มันแข็งจิกนิดหน่อยทีเดียว
โลละพันบาทโอ้ยบ่กินดอก
โอ้ มาควันมันว่าพี่นะจุมาได้เงินล้านได้เนี่ย
กินน้อย
ถ้าพาแมงแกงขายอยู่บ้านเมียมันนะพลัง
น้อยฉีน้อย ยายเอ๋ย
ไม่แค่จิกนะ
อืม
อืม
ได้ยินเขาบอกอยู่ว่าโลละโลละพัน
แพงเนาะ
โอ้ยพันหนึ่งมันก็
ดู
โลหนึ่งบริน้อยเริ่มก็หลายอยู่
ลายเติบอะไรนะ
ว้าย
เออ
ของต้นน้อยๆนี่เนาะ
เนาะ
ฮะโอ้
ชุนท้า
เขาว่าแซ่บไม่แข็งอะนะครับบ่เคย
ไม่มากินหรอก
ชุน
กิน
ท้า
แต่หน่อย
อันบ่มี
มีแล้ว
กินอยู่
ปีกอันเด้
ป้าเดี๋ยวนี้
ไม่
อืม
มันบ่มีปีก
เจอใคร
โอ้ยกินข้าวของข้าว
เอากินแต่หน้ามันยังวะนี่
สงสัยเจดำซีเอลแน่อีกแล้วพี่น้อง
ขึ้นก็กินลงก็กิน
คันคัน คันกินอันอ่ากินข้าวบ่แซ่บยังบ่แซ่บแล้วเริ่มแหละ ในเฮือนก็เป็นกันเบิด
เดี๋ยว
บ่ค่อยมีไผกินข้าวกินน้ำ
มีคงหนึ่ง
ยอมแล้วเนาะ
ตรงเนี้ยยาเนี่ย
อืมว่าอะไรบ่ได้ขอสิกิน
เมื่อคืนนี่ข้อยก็
บ่ได้เป็นหยังก็สิกิน
เมื่อคืนข้อยมางมหายาที่มาซอกหายาพวกนี้น่ะบ่มี
บ่มี
คือกะคือกะสิตาย
อ่ะข่อย ข่อยนำเบิดแต่มื้อนั้นที่พี่
อันอัน
จีนซื้อมา
มากินยาฟ้าทะลายโจรพี่น้องแต่ว่ามันก็ยาฟ้าทะลายโจรมันบ่ได้แก้หวัดแก้นี่นะมันก็
อืม ว่าแต่ว่าแก้แต่โควิดเนาะ
แค่เป็นอันเออมันบรรเทาอันนี้อยู่แต่ว่ามันบ่ดีอะนะ เมื่อคืนก็หาบ่เห็น
คือ อันนั้นน่ะกินไปเลย
จริงมาบอกเนาะ
อันผ้าทะลายโจรกินไปเลยเมื่อก่อนนะสองเม็ด
กินยาก็บ่ดีเลยยาก็
กินน้อยฉี่ลายกินน้อยฉี่น้อย
ยาหยังก็บ่ดีหมดแหล้วคันกินหลาย
อืมมันสิมีผล
ไปดำเลย
มันมี
ต่ออัน
เออ ถือโต๊ะ
อันนั้น
อ้อ มันมีแนวมัน
คันเลย
ยาแก้ปวดเขาจะไปกินหลายได้หมอเขาจะ
เสียจั่งใดล่ะพี่น้องมันหลีกเลี่ยงบ่ได้
จำเป็นต้องกิน
ปกติอะข้อยบ่ค่อยไข้เดะ ไข้ก็สิบ่เฮิงปานนี้อันนี้แบบว่า มันยังมีเชื้อไข้อยู่ในโตนี่มันหายอยู่หั้นหายอะบ่ปกติกินข้าวก็บ่
พร้อมกันกับข่อยเนาะ
บ่
แซ่บอยาก ยังปวดหัวยังอั่นเป็นหวัดอยู่
ข้อยว่าเขาฉีดโควิดใส่
หมอเอาโค
ไผก็อ่อนแอได้ปีนี้นะ
เอาโค
เป็น
ว่าแต่โค
วิดมาป
เบิด
วิดนี่นะเออ
นกันปานนั้นบ่
ในเรือนน่ะไข้เบิดอยู่แซวๆอยู่
อ่อนแอดิ
เอื้อยก็จน ตั้งแต่เมื่อวาน
จนต่อไปคันบ่เซาสิได้ใส่น้ำเกลือบ่แล้วเนาะไผก็ได้
ข้อยกินยาพีๆแล้วก็รู้สึกดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
มื้อละบา
โหดอะไรยอมรับ
เจ้าน่ะกินกันยังถึงบ่กินแกงเห็ดน่ะ
กินน้อยเดียวเออแกงเห็ดน้อยเดียว
จับน้ำ
เจ้าอิ่มแล้วบ่เมียน
หมอน่ะกินจามเอ็นหมอนะ
จับน้ำ
อาหารดีแต่บ่มีไผกินพี่น้องไปปิ้งปลาป่นเห็ดละโงกเก็บมาสด
อันซื้อสองถุงอันสองแสนน่ะบ่ได้พอกันกิน มันหลายคนแบ่งมาบ้านแหน่ยายนาแหน่
ๆหลายคนเนาะ สองแสน
ข่อยพากันแกงข่อยบ่กินดอกมัน ข่อยจำน้ำมันคันป่นน่ะข่อยกิน
โอ้ก็พอปานนั้นแหละพี่น้องบางทีแบบเห็นแบบคิดอยากซื่อๆ
อืม
พอเอามาแกะแล้วก็พอปานใดบ่เห็นแซ่บพอ
จะอ่อนเนาะ จะอ่อนได้ก็ขาย
เห็ดมัน
ปานใดพี่น้อง
น่ะ
งาม
มันบ่แซ่บคือเห็ดปวกแล้วป่ะ มันจะเล่า
นั่นแหละสด บ่พอสามคำซ้ำข้อย
โอ้ย
ลองดูเห็ดคำขาวเมียนให้กิน
ข้อยไปกินหมกไข่มดแดง
โลละแสนก็ ที่เป็นเงินก็
เกือบสามร้อย
ร้อยห้าสิบเนาะสองร้อยห้าสิบ
ร้อย เออสองร้อยประมาณเอ่อสองร้อย
สองร้อย
หกสิบ
เออสองร้อยหกสิบ
เอาเงาะกว่าๆครับเพราะว่า
ก็ถ้าถ้าว่าแพงบ่ก็แพงก็บ่แพง ก็ปกติเนาะยามนี้บ่ค่อยมีเห็ดขายนะถ้ายามมันเนี่ย ยามมันหลายน่ะยามมันออกน่ะกิโลละร้อยยังบ่มีผู้ซื้อ
นัว
ตลาดแก่งกอกปีที่แล้วซุข้อยไปช่วงเห็ดออกหลายนะ
ร้อย
กองยังก็ยังเทกองเลยได้มันเอาผ้าตังมาปูเทกอง
เลือกเอาเอง
เลือกเอาเอง เออ เจ้าอยากได้แล้วเจ้าเลือกเอาเอง
กันเฮ็ดไข่ก็เออพอว่าได้เนาะ
ประเภทเห็ดระโงกก็บ่ค่อยมักกินเลย
เออ
หมูกับกันปีงปลาจุนปูนไปบ่มีไปกินอ่ะ
บ่แซ่บ กินข้าวก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาตัวผัดปิ้งนี่ยังจ้ะ
อ้าว ปีงจุเจ้าแล้ว
นั่งเบิ่งข่าวมื้อนี้
เพราะมันกินข้าวบ่แซ่บกินเทื่อละสี่ห้าคำ
ปากคมปากตาย
สดร้อนๆเนาะ
กระเป๋านี่บ่ได้มีหยัง
เอาให้ป้าดำกินหน่อยติ
กระเป๋านี่มีแต่ยาพกแต่ยาเต็มอยู่
แล้วปลากิน
เมื่อเฮ็ดสำมะโนครัวมันก็จนเบิดมื้อท่าจนค่ำ
บ่ลายปานใด
บ่แพงนะ
ก็ก็บ่แพง
กูดังยินอยู่กับของพี่ เต้นกันเต้นกันเต้นกัน
เฮ็ดอิหยังสมมุติถ่ายรูปนะ
เต้นกันเต้นกันเต้นกันเต้น
เปลี่ยนสำมะโนใหม่หั้นเด้
อืม
เปลี่ยนให้หน่อย
กัน
ก็ทั้งถ่ายรูปทั้งอิหยังนั่นแหละ
ถ้ามีรูปบ่ถ่ายใส่เนาะ
ผู้อยู่กรุงเทพก็บ่มีก็
เสียเงิน
เห็นน่ะ
เสียตังค์ มื้ออื่นสงสัยสิบ่ได้มาข้าวพี่น้องเอ้ย บ่มีไผกินข้าว
ข้าวนะ นึ่งแต่ละมื้อเต็มติ๊บนั่นบ่ได้มีผู้จกจกบ่พอปั้นซ้ำ
เออ มีแต่หมา
บ่ต้องนึ่งหลายเจ๊ดำ
นี่ดิ
มาเทื่อละอ่อง
นั่นก็ยัง เขาจะเอายัง
เออเขาจะเอาให้มา
เกลือแล้วมา
เอาให้กินมื้อ
อ่ะ
ลาเลยพี่น้องเอ้ย
พอกันนะ
ต้องก็ไปกอดเอิกอยู่พุ่นเลย
ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ พากันพักผ่อนก่อนเป็นมะลอมจ้อมแจ้มเลย
สบายดี
<laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้า
งอยๆแงวๆกันอยู่
แม่นมีแต่ เบิ่งแต่ลูกใครกว่าหมู่สุด พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
หนูจะเป็นอะไร